ด่วนรัฐเตือนประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมาก หากเด็กกินสิ่งนี้ระวังอันตราย ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือน รับประทานเยลลี่องุ่นเคียวโฮ หากไม่มีฉลาก ไม่มีเลขอย.ผู้บริโภคเสี่ยงได้รับอันตราย คณะกรรมการอาหารและยาอย.เผยถึงขนมเลียนแบบเยลลี่องุ่นหรือเรียกว่าเยลลี่องุ่นเคียวโฮ ที่จำหน่ายในญี่ปุ่นและเกาหลี ซึ่งมีการรีวิวผ่านสื่อโซเชียล ลักษณะเป็นเยลลี่ที่บรรจุในถุงคล้ายถุงมือยาง หรือลูกโป่งมัดเป็นลูกกลม และเมื่อรับประทานจะต้องใช้ไม้จิ้มฟันปลายแหลมจิ้มถุงให้แตกออก ปัจจุบันพบว่ามีหลากหลายรสชาติ โดยไม่มีฉลากไม่มีเลขอย.มีการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์อย่างแพร่หลาย รวมทั้งถูกวางขายใกล้โรงเรียน จึงขอเตือนผู้บริโภคว่า ไม่ควรซื้อมารับประทาน เนื่องจาก 1. อาจลักลอบนำเข้าหรือผลิตเพื่อขายในสถานที่ต่างๆ ไม่มีฉลาก ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอาหาร เสี่ยงได้รับสารที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่นสี วัตถุกันเสีย วัตถุแต่งกลิ่นที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือเกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดเป็นต้น 2. ใช้ถุงมือยาง หรือภาชนะที่ไม่ได้มีไว้เพื่อบรรจุอาหาร เสี่ยงถูกปนเปื้อนจากสารเคลือบ 3. หากเด็กเล็กรับประทาน เศษของบรรจุภัณฑ์อาจไปติดคอ หรือจากขนาดของเยลลี่ที่ไม่ได้มาตรฐาน ทั้งนี้ขนมเยลลี่ที่ได้รับอนุญาตนำเข้าหรือผลิต ต้องมีฉลากภาษาไทยแสดงเลขอย.ส่วนประกอบหรือส่วนผสม ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า วันเดือนปีที่หมดอายุ น้ำหนักหรือปริมาตรสุทธิ ข้อมูลวัตถุแต่งกลิ่นรส และวัตถุเจือปนอาหารที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ เช่นสีและวัตถุกันเสียเป็นต้น